สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Facebook และก็ Socialcam Facebook และก็ Socialcam อุบาทอีกแล้วว่า ถ้าคนที่เราชอบมาเห็นคลิปแบบนี้ของเราอะจะทำยังไงอะ ก็สวัสดีนะคะเพื่อนชาว Facebook แล้วก็ Socialcam ทุกคนเลย ก็วันนี้นะคะจะมาเอ่อรีวิวของที่ว่าจะโอ๊ยไม่เป็นตัวของตัวเองเลยอะจะมารีวิวของนะคะที่ว่า เออเราอุ๊ย อ่ะแป๊บนึงนะคะ เรา เอ่อที่คนที่คนไม่ไม่ค่อยเห็นสีที่แปลกๆ หรือว่าอะไรที่ยังไม่ได้รีวิวไปนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานี้ อืม ก็จะมารีวิวให้ดูนะจ๊ะ อ่ะก่อนอื่นคือที่ยังไม่ได้รีวิวไปคือดินสอเขียนคิ้วแบบนี้ สีเทาถูกไหมเราบอกแล้วว่าเราจะรีวิวอ่ะเดี๋ยวเราหนีบกิฟก่อน เดี๋ยวคนจะวีนนะจ๊ะว่า เข้าใจไหม เออ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอไปไวนิดนึงนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเขียนสีเทาให้ดู แต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับตัวเองเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าเออ มันก็แปลกๆ ไม่เคยเห็นเขียนคิ้วสีเทานะ เดี๋ยวเสร็จเราจะส่องกับ ไฟ เอ้ย กับแดดปกติให้ดูนะคะ ยินดีด้วยนะคะกับผู้ที่ได้รับ เอ่อ รางวัลนะคะของเล่นเกมเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่า อย่าซีเรียสกันเนาะของก็ไม่ใช่ของราคาแพงคือแบบว่า เออเราก็เรียนอยู่อะเนาะ เคปะ มีคนหนึ่งใน Facebook ว่าเออเราลืมชื่ออีกแล้วอ่ะเขาเขาไปซื้อตามเรามานะคะ ดินสออันนี้นะคะ น่าจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ อืม กับขนตาปลอม โอเค เดี๋ยวเขาไปเขียนอีกข้างก่อนนะ ประมาณนะจ๊ะ ลง eye primer ก่อน เดี๋ยวจะมีโชว์ เมื่อ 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 เมื่อกี้ก็คือเป็นเขียนคิ้วไปแล้วเนาะ ต่อมานะจ๊ะ อ่ะ เป็น eye shadow นะคะ หาซื้อได้ง่ายมากของ เซเว่นทีน ทุกบูธร้านบูธนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นสีที่แปลกกว่าชาวบ้านเขาคืออะไรรู้ปะ มันเป็นสีที่ เป็นสีชมพูประกายสีทอง อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่า ดูนะคะ มันเป็นสีชมพูประกายทองเห็นไหมเอ่ย อ่า เห็นปะ หกสิบห้าบาทนะคะ ตอนนี้บูธจัดโปรโมชั่นอยู่ก็ไปรีบคว้ามา มันมีทั้งหกสีแหละ แต่ตอนแรกเราจะเอาสีดำกับ กับสีอันนี้มานะคะ แต่สีดำเราก็มีแล้ว เราก็จะไม่เอาเหอะ พอละ เอาซื้อของน้อยๆพอนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทาให้ดู อ้าว ใช้แป้งผิดอัน อืมที่บ้านดูมวยอยู่นะคะ ถ้าเสียงลอดเข้าไปก็คือพ่อดูมวยนะคะ อ่า ดูได้ดูได้ มันสวยดีอ่ะ มันแปลกๆ มันไม่เคยเห็นน่ะ นะคะ เวลาซื้อของซื้ออะไรที่แบบว่าเราซื้อตอนแรกเราก็ซื้อของเบสิกก่อนที่เราแต่งได้ทุกวัน แล้วนอกเหนือจากนี้นะคะ เราก็ค่อยซื้อของที่แบบว่าเรายังไม่เรายังไม่เรายังไม่มีหรือว่าแบบเป็นสีแปลกๆอย่างแบบเนี้ยมันเป็นสีชมพูอมทอง ซึ่งแบบว่าเฮ้ยปกติมันไม่ค่อยเจออ่ะอ่ะ ต่อไปนะ ปัดแก้มปัดแก้ม ปัดแก้มก้อนนี้เป็นของที่เคยรีวิวแล้วแหละ มันเป็นสีส้มอมทอง <laughs> แปลกไหมเดี๋ยวนี้บ้าๆบอๆกับสีทองทองนะคะ เห็นป้ามันจะเป็นประกายสีทอง นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวปัดให้ดู แต่พอปัดออกมามันก็ไม่ทองเท่าไหร่หรอก แต่ถามว่ามันช่วยมันก็ช่วยนะนิดนึง เดี๋ยวเราจะส่องกับไฟให้ดูนะจ๊ะ สี่นาทีแล้วจะไม่ให้เกินหกนาทีนะ อืม แป๊บหนึ่งเหงื่อออกแป๊บนึงนะคะ ต่อมานะจ๊ะเป็นลิปสติกและเป็นสีที่หากันยากมากๆเลยนะคะ เป็นสี matte เจ็ดคือไปเท่าไหร่ก็หมดอะไรอย่างนี้นะ ถ้าใครเจอบอกแล้วนะคะว่าให้ซื้อไว้เลย ชอบไม่ชอบช่างแม่งซื้อไว้ก่อน นะจ๊ะ แต่นี่ว่าพอทาอันเนี้ยเรารู้สึกเหมือนว่า ปากมันแห้งไปหน่อยนึงอะเราต้องแอบทาแบบลิปมันไว้อยู่ด้านล่างอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาให้ดูกัน นะจ๊ะว่าชมพูเอ่อตาเออชมพูอมทองนะจ๊ะเห็นปะมันเป็นประกายทองทองมันไม่ได้เป็นประกายขาว ปาก แต่แก้มเหมือนยังไม่เห็นนะเดี๋ยวแก้มปัดเพิ่มให้อีกนิดนึงนะแป๊บหนึ่ง อืม ตายแล้วยิ่งก็จะไปเล่นงิ้ว แต่มันจะเป็นสีชมพูสีส้มอ่อนๆนะมันก็สวยดี นะแต่มันเป็นประกายสประกายทองจริง เห็นปะ อ่ะ ต่อมาไฮไลท์ไฮไลท์ เคยเห็นกันหรือเปล่าว่าปกติมันก็เป็นแบบสีขาวสีอะไรเงี้ยแต่ไฮไลท์นี่จะออกสีโกโก้ทองทองก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะ อาจจะเบื่อเบื่อกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย อ่ะแล้วก็มาจุ่ม นะคะ บางที่ไฮไลท์บางอื่นที่เราเคยเห็นก็คือจะมีสีชมพูบ้างสีอะไรบ้าง แต่สีออกโกโก้ทองทองสีเนื้อคนเรายังไม่ค่อยเห็นนะ เราก็เลยซื้อมานะจ๊ะ ซื้อสิ่งที่เรายังไม่มีนะจ๊ะ อย่าซื้ออะไรซ้ำๆ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเขียนขอบตาล่าง อุ้ยหกนาทีกว่าแล้ว ด้วยนี้สีชมพูนะจ๊ะ เพราะว่าเน้นแบบเหมือนแบบใต้ตาสุขภาพแข็งแรงแบบ อืมโอปป้าฉันร้องไห้น่ะ อะไรอย่างเงี้ย อากาศหนาวหนาวอะไรอย่างเงี้ย feel แบบหนาวหนาวเขาใจ feel แบบเกาหลีแบบใต้ตาชมพูแบบโอปป้าหนาวจังเลย แล้วก็แบบปัดจมูกชมพูชมพูหน่อยอะไรเงี้ย โอปป้าหนาวจังเลย โอปป้าบ้าจริงฉันหนาวแน่โอปป้าบ้าจริง อะไรประมาณนี้นะคะ หนาวจังเลย โอปป้าทำฉันร้องไห้เนี่ย บ้าจริง อะไรอย่างงี้ เออ แล้วก็อ่ะ กากเพชร ที่คนถามหานะคะ ใกล้จะไปสำเพ็งแล้ว นี่ จะไปซื้อมาอีก แล้วก็ถ้าสมมติว่าเพิ่มความดราม่ามากขึ้นมันก็กรีดมันลงไปอีกนะคะ โอปป้า เออตอแหลปะตอแหลปะแต่งหน้าหลอกผู้ชายมันไปแล้วค่ะบ๊ายบายวันนี้เจ็ดนาทีกว่าแล้วชูบู